ครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะ ตลาดนัดเนาะครับเนาะ ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเป้า ตำบลตองอำเภอตะการ จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ ซึ่งเป็นวันพุธวันพฤหัส พาพี่น้องไปเบิ่งว่ามีงัวมีควายหลายบ่ ไปถามเบิ่งว่าราคา งัวควาย มันสิ หลายปานใด หลังจาก ข่าวราคางัวราคาควายตกอย่างขนาดพี่น้อง วันนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง มาตรวจเบิ่ง มันแม่นบ่ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาเจ้า ตั๋วเฮา พาพี่น้องเฮาไปพร้อมกัน อีสาวสวนแตงสะอื้นมันก็มาทุกหม่องตัว
อ้าว
ถุงละ 20
แม่น 20 บาท เอ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
มื้อนี้มาขายเองมื้อนี้
มาขายเองบ่
ผู้เทื่อนั่นส่งเขา
เดี๋ยวนี้เซาสะอื้นแล้วบ่ลูกหล่ะ
อีหยัง
สาวสวนแตงสะอื้น เซาสะอื้นแล้ว
บ่มีสะอื้นสะเอิ้น
บ่มีสะอื้น
มีแต่จวดจาดฟาดบึ้ม
มันจะจวดจาดฟาดบึ้ม
แม่น ขายของ
ขายของขาย มันหมานเด้อล่ะเด้อ
โอเค โอเค
มันหมาน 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 ขายหมดปาด
ค่ะ ค่ะ แม่ เอาใส่ เอาใส่ให้แม่ เอาสองหัว เอาหน่วยใหญ่ๆ
มันแก้วพี่น้อง มันแก้ว ตลาดนัดมันแก้ว กล้วยก็มี ข้าวโพด บักแตงโมน้อย
ได้ผมนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ ได้หลายตังค์อ่ะตัว
ฝากผู้ใหญ่ช่อง
พ่อในลาบไปต้ม
พ่อใหญ่จอดพาม่วนนะเด้อครับ
ครับ ครับ
ฝากติดตามเนี่ย
สิได้เห็นหน้าเห็นตา สิกดไลค์กดแชร์ให้อยู่ดอก
ครับ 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 ครับ
โอ้ ดีใจหลายเด้ สร้างสรรค์งานดีกว่าบ่เฮ็ดหยัง
แม่
ดีกว่าอยู่ซื่อ
มาพ้อพี่น้องเอฟซีเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ทักทายกัน อันนี้ก็เขียงเนื้อเนาะครับเนาะ เขียงเนื้อ เป็นวิถีชีวิต ชาวบ้าน ทำมาหากินเนาะครับเนาะ ก่อนก็บ่แม่นว่าแต่มีแต่งัวแต่ควาย แม่ค้าแม่ขาย ค้าขาย กันไปตาม วิถีชีวิต ทำมาหากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะพี่น้องเนาะ
100 เอาอีก หลายอยู่เด้
100
100 ได้บักหลาย
เอามาจะใส่หน่อย
ปลาโม่นจ้ะ
ปลาโม่น ปลาโม่น
เพิ่นยังอีกอยู่เด้ ยัง ยังหลายอยู่
โอ้ย บักหอยมันหน่วยใหญ่แท้
บักหอยต้มกับตำบักหุ่ง
โอ้ย บักหอยต้มกับป่นเนาะ ต้มกับป่นเลิศ โอ้ บักหอย มันได้อุ้ม
บักหอยเต็มเต็มจ้า
มันได้อุ้มจูบตัวบักหอยนี่
จ้า
ปะโถ
ใหญ่งามงาม
เขียดน้อยตัวมีตัวบักใหญ่เนาะแม่เนาะ เขียดทราย
ใช่
เขียดทรายนี่เจ้าของมันกวดเองบ่
คือน้ำหลานเขาไปขวด โลละ160
ปาดโธ่ เป็นราคาปานนั้นโอ้ยเขียดทรายอู
มาลงมาให้
อูเสียพี่น้องเนี่ยนี่ โอ้ยอูใส่ ใบบักหูด ใบผักอีตูโอ้ยแซ่บครับ
เขียดอันนั้นนะเขียด ตับแอ๋น่ะ230
เออ นี่แม่จะอยู่ปานไหน
มันไม่งามค่ะ
โดนไหมงาม โดนไหมงามทางไหนนี่
ทั้งบนหิน
มีผักติ้วเหรอ
ผักติ๋วก็มี จานละ10ค่ะจานละ10ผักติ๋วก็ดี
ผักติ้วจานละ10เขียดโม่บ้านเฮาหรือเขียดโม่เมืองลาว
เขียด ใช่
โอ้ยเขียดทรายนี่แหล้วโอ้เสีย ถุงละจักบาทของแม่นี่
50 บาทค่ะ
โอ้ถุง50 บาทโอ้ยคุ้มคุ้ม ทุกทีก็มี
พี่ก็มี พี่ก็50 บาท
โอ้ยต่ำเลย แหงสิ
เอาปลาคอใหญ่
ปลาข้อใหญ่ปลาโอ้ปลาข้อใหญ่
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลา
สูบสาบ่เท่า
สูบสาจ้า
เออปลาข้อใหญ่มีแต่ตัวใหญ่
เอาในลูกละ120นั่นตัวไปนำเนี่ย ปลาคอน้อยลูกละ100
ปลารดมาจะใส่ปลารด
ปลารดก็มานำหนองสานี่แหละค่ะ
ปลาโถ เก่ง
สูบหนองสาได้ค่ะ ถ้าเขาเอามันก็ได้แต่ว่า มื้อได้เขาเหยียบเอาเขา เอามันบกเขาก็คั่นเอาก็ได้มื้อใดบ่คั่นก็บ่ได้
เฮ็ดบด
เห็ดบดมีซาวกับ40มาซื้อปลาคอใหญ่ไปเผาเนี่ย
เลือกไปล้างกับนึง อยากกินกับลาบปลานี่ละผักวันนี้บ่ได้ปลูก
นี่ยังนี่เธอ
อันนั้นน่ะผักอันหมากไว้
มักไว้
จ้ะ
มักไว้น้อยแม่นบ่นี่
แม่หมากไว้อันต้นเฮานี่ละ
โอ้ไว้ต้นเฮา
จ้ะ
ตำแม่นบ่นี่
ตาม เอาไปตำนะ
มาละจักบาท
10 บาทจ้ะ10 บาท
มาละ10 บาท ตำหมากไว้ แซ่บ โอ้ยน่าเสียมันใหญ่สักพี่นาง
ยังลูก คุณมาเบิ่งไปเขา
มันคือ มะลิอยู่ไสมะลิอยู่ไกลๆพี่
มัน
ขายหยังเนี่ย
ไกลตะกี้ห่างแพงอยู่ไหน
บ่ อัน คือบ่หลายปานใดคนง่วงกล้วย
มันนี่แห้งให้กว่าผลก่อน
บ่ มันเป็น
มาเอาตอนกินข้าวเด้อ
มันเป็นหยังคือหน่อยมันเป็นหยังคือหน่อยแต่กล้วย
เอาโลด มันเป็นแนวนี้เหรอลูก
บัดนี้อันผู้จัดเขาเจ้าเฮ็ด มันคุ้มค่าอยู่บ่
บ่จักนำบ่เจ้าเด้อ
เฮาได้ว่ามันมีหลายคือเก่านะอยู่นี่ บัดนี้ตัวขายของนี่บัดนี้ ขายของพอได้บ่บัดนี้ พอได้แม่นบ่
ก็ธรรมดาค่ะอยู่ได้แล้วลางเที่ยก็ได้
บ่
เหล้าก็เบิดอยู่ลางบ่หัดก็เบิด8-9ขวดอยู่เด้
โอ้
ก็ขายอยู่นี่ก็พอได้นั่น
จักหน่อยก็มาอีกแม่นบ่งัวควายนี่
บ่มาดอก
หรือมาซ้ำนี่ ป๊า ห้องมืดหลายเว้ยเฮาละว่ามันเต็มที่คือเก่าแม่
ถ้ามีเขาเจ้าก็ บ่หันงัว4ตัวก็ได้ขายบ่ซุตัวแล้ว
บ่ โอ้
ไปหิวข้าว เอาไปซื้อ
บ่
ที่มันหลาย
ขายได้ดีบ่ พ่อ คุ้มค่าพ่อมาลงตลาดบ่น่ะนะอยากฮู้อยากถามเพราะว่าบางคนเขาเจ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาเจ้าก็ จะฮู้สภาพบ้านเฮาเด้
แม่นแม่นแม่น
จะฮู้สภาพบ้านเฮาว่ามันเป็นอยู่กันอยู่ใดแม่นบ่เขาเจ้าไปอยู่เมืองนอกตั้งโดนตั้งนานแม่นบ่10 ปี20 ปี บางคนเนี่ยลืมแล้วเฮ็ดนาจังไดลกกาจังไดดำนาจังได บ่อนงัวบ่อนควายเขาเจ้าขายจังไดจังซี่เฮาก็ ถามแล้วนะเพราะว่า
50ตัว
เพราะคุมื้อนี่มันเขาเบิ่งแต่โซเชียลนั่นนะ
คิกบ่มีคิกมันเบิดคนบอนมาส่ง
สิลองไปอยู่แม่
เฮ็ด
วันเสาร์นี่
ไปเด้อ
สิไปอยู่แม่ไปอยู่บ่เนี่ย
ไป
โอเคโอเค
บ่ขาดวันเสาร์นั่น
โอเคโอเค
หันนี่ไว้ปลุกเป็นห่านเฮาไว้เลย วันเสาร์นั่นฝนตกก็บ่ย่าน
โอเคโอเคโอเค
แดดออกก็บ่ย่าน
เดี๋ยวเจอกันวันเสาร์ขันบ่แม่นเสาร์นี่ก็เสาร์หน้า
แม่นอันนี้
10 โตพี่น้อง10 โตพอดี มื้อนี้ แต่ว่าน้ำก็คือยังพอเบิ่งอยู่งัวบ่แม่นว่าสิขี้ร้ายมาลองปองแปงพี่น้อง พอเบิ่งอยู่เด้งัวก็บ่แม่นว่าสิขี้ร้ายปานใดเด้ บ่แม่นมาลองปองแปงนะ น้ำก็ดีอยู่เนื้อหนังก็ โอเคอยู่พี่น้อง เนื้อหนังก็ แต่ว่าก็สิ ลองถาม งัวถือหลายก็บ่มีผู้อยากเอามาขายพี่น้องเอ้ย มัน ไผเจ้าของงัวครับ บ่จักแม่นบ่มาเบิ่งไผเจ้าของงัว เพิ่นบ่ ถามราคาเพิ่นแล้วบ่ ถามราคาเพิ่นแล้วบ่ โอ้แม่นี่ตั้งท้องนี่แม่นี่ แม่นี่อุ้มท้องนี่แม่ขาวเนี่ย
โอ้ยก็ว่า หาข้าวเขาทั่วไป
แม่นี่อุ้มท้องพี่น้อง เวลาประมาณจัก5 เดือน 6 เดือนเนี่ย ท้องมัน แม่นี่ก็อุ้มเพื่อนพี่น้อง แม่นี่ก็อุ้มท้องเพื่อน เอาเมื่อบ่หรือซื้อแล้ว ซื้อแล้ว ซื้อแล้วซื้อแล้ว หลายปานใดล่ะแม่แดงนี่
12,000
11,000
เออ
แม่นวลนี่เด้สัน
แม่นวลนี่เพิ่นบ่ได้ขาย
บ่ 11,000 รับจ้างแก้แม่นบ่
จ้างแก่
โอ้ตามันนั่นตัวแม่นวลนี่ ตาหนากตัวนี่ตางามเจ้า
จักราคาดอก
สภาพตลาดเนาะครับเนาะตลาดโค ผมก็บ่คิดว่ามันสิเป็นแนวนี้พี่น้อง แต่ก่อนน่ะโอ้ยงัวเป็นร้อย200ตัว งัวควายหลายพี่น้องแต่ว่าปัจจุบันนี้คือมื้อนี้ ปัจจุบันนี้ ราคาตกว่าซั่นว่า เจ้าของงัวม่วนนี่ผู้ใดเป็นเจ้าของงัว
ไอ้
นี่มัน
นี่
ถามราคาเนี่ย มันเป็นหยังคือเป็นแนวนี้ อัน
ดูเนี่ยไหน
ก็เก่านั่นบอนบ้านเฮานี่บอนบ้าน
เป้า
บ้านเป้านี่ งัวควายเป็น200 300ตัวคุมื้อมันเป็นหยังคือเหลือส่ำนี้
มันขายดี
มันขายดีแม่นบ่
ขายดีหมด
ขายดี
เออ
ขายไปเบิดแล้ว15 บาท เหลือเท่านี้
แล้วบัดนี้แม่ขาวนี่ หลายปานใดราคามัน
10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
แม่สาวมาด้วยนะเขาก็ซื้อเสียก็ไม่หมด
แม่สาวใส่
วัดหนึ่งเรามีสี่หาตัวเนาะ
ไปเอารถไปยัง
แม่ขาว แม่ขาวนี่ อุ้มท้องอยู่ว่ามันมีท้องอยู่นี่
บ่มีนะอันที่มีขาวนี่
คือแม่ขาวนี่มี
ขาวนี่มีขาวนั่นบ่ยันว่ามี
สิไปเห็นแต่ท่องที่นั่นเมื่อหน้าหน้าไปเห็นคือหอบ
หอบตัวอันไปตัดผมบ่มีไฟ
อันแม่แดงนี่เด้อพ่อ แม่นราคา
25,000 กับลูกมัน 30,000 ปลาย
ลูกกับแม่เนี่ย 30,000 ปลาย คันแม่นปีก่อนปีซืนนี่
60,000 กว่า
บ่มีงัวนี่
ลงเคิ่ง ลงเคิ่ง
บ่มีงัวนี่เนื่องจากว่าราคามันตกแฮง แม่นบ่
ตก ขึ้นไปตามกระแส
ตามกระแส
กระแสว่า งัวบ่เป็นราคา งัวถืก ก็บ่มีผู้อยากซื้อ มันถืก ซื้อไปหยัง ค่าเลี้ยง คันแพงไปหาซื้อเด้ มาเลี้ยงมาขายเด้
แม่น แม่น
แม่นอยู่
ซ้ำเขาขึ้นกับเขาลงมา คันเขาลงคนขายแม่นบ่ คันเขาขึ้นคนบ่ขายเด้
บ่ เอาไว้นี่ล่ะ
เอาไว้นี่ล่ะ
หา มันสิขึ้นอีกอยู่
แม่น
เอาไว้มาลงทำบ่ได้ขาย
บ่ได้ขายซ้ำ
เห็นว่างัวอันตัวละแสน ตัวละ 7-8 หมื่น แสนกว่า 200,000 แม่นบ่
แม่น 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 แม่น
ตัวละแสนมาขาย หาเงินค่อยซื้ออยู่บ่
บ่ซื้อแล้ว
บ่ซื้อ ซื้อ 40,000
เออ
40,000 ซื้ออยู่
เออ แม่น
เออ
เออ ลูกมันแม่นบ่ แม่ขาวนี่ ลูกแม่แดง
บ่จัก อาจสิแม่น อาจสิแม่น บ่จักงบเลย มันจังได๋เนี่ย
ผมบ่มา ผมบ่มานี่หลายปีแล้ว แต่ว่ามาแต่กี้มาดูอยู่
เออ
แต่ 10 กว่าปีขึ้นหลังไป มันเต็มหนองงัว
อยู่ไสแต่ก่อน อยู่ไสแต่ก่อน
โอ้ย ผมอยู่ข้าวปุ้นนี่
โอ้ ปุ้น
ผมว่าผมเฮ็ดช่องยูทูบ ผมก็เลยลองมาเลาะเบิ่งอะนะ
ลองเบิ่ง
พี่น้อง
ขายหยังอีด่างพุ่นน่ะ
ฮะ
ขายหยังอีด่าง
เห็นบ่ สามปลาย สามปลาย
ได้บ่ได้
แม่ลูก
บ่ได้แล้วเขาบ่
เขาบ่ให้
เขาบ่ให้ ไต่มันไต่หลายอย่างเว้ย ไต่ไก่ ไต่ไก่ ไต่กลาง มันหลับจักสิว่าจังได๋ ฮะ
ไต่สาม
ไต่สามบ่ได้แล้ว เขามีเทิร์น
ถึง
เป็นตะเลียงอยู่คูน ตะเลียงอยู่คูน
ถึงแม่ถึงลูกเนาะ เป็นตาฮู้อยู่เนาะ เป็นตาฮู้อยู่
เออ บ่ตัวเนี้ย นี่แหละเลี้ยงซ้ำเหลืองงัวจะไปเลี้ยงตัวใหญ่หลาย
แม่น แม่น แม่น
เลี้ยงน้อยหลาย
น้อยหลายก็
ใหญ่หลายมันก็บ่ไหว
แม่น
เคี่ยนมาถึงลงอะ อากหวานก็จะห่าง
งัวส่ำนี้พอดี คันอยากเลี้ยง
อยู่หน้าหันนี่จะแบบนี้แหละ
เออ พออยู่บ้านใด
นางงิ้ว
นางงิ้ว อ๋อ นางงิ้ว
ใกล้ออกแล้วยังย่านบ่สิ้นเดือนอยู่
เมือแล้ว เมือแล้ว เมือแล้วบ่
ครับ
คือจะมาเนาะ
เออ มาเดี๋ยวว่าไปส่งว่าไปห้องก่อน
โอเค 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 บ่หลายพี่น้อง บ่คาดคิดว่าตลาดสิซบเซาหนักเนาะครับ มันถือว่าหนัก อาการหนัก แต่มันคนป่วยก็ขั้นโคม่าพี่น้อง โอ้ย มาเบิ่งเป็นตาหดหู่อีหลี ตลาดงัวตลาดควายก็บ่กระเตื้องพี่น้อง เศรษฐกิจย่ำแย่ อันนี้ก็แม่ลูก โโทษเด้ออีแม่ ถามเนี่ย มาขายอยู่นี่โดนแล้วบ่
มานี่บ่ทันโดน แต่ว่าเข้าบ่อนนั่นหลายปีแล้ว
เข้าบ่อนนั่นหลายปีแล้วแม่นบ่
แม่น
บาดนี้ถามแน่บาดนี้ เมื่อ 10 ปีก่อนผมก็มาเรื่อยอยู่บ่อน บังเอิญว่างัวควายนั่น ทุกวันพฤหัสนี่สิมีอยู่ประมาณ 100 200 ตัวนะเขา
แม่น เจ้าเพียงฮอดพุ่นแหละ
แม่น บาดนี้มันเกิดอีหยังขึ้นบาดนี้ งัวควายคือเหลือส่ำนี้
มันเกิดโรคโควิดในช่วงหั้น แต่อิหยังล่ะบ่จัก
จากโควิดมาก็เป็นแนวนี้เลยแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าแม่ค้านี่พอได้ขายของบ่ ถามตรง
ๆ พอได้ขายอยู่มานี่ แต่ช่วงเขาอยู่หั้นบ่ได้ขาย ก็เลยย้ายมาพี้
อ๋อ ย้ายออกมาอีกเนาะ ก็พอได้ขายอยู่แม่นบ่
แม่น
แล้วผมมาเบิ่งแล้วผมตะลึงเลยนะ
แต่กี้ไว้หลาย ลาบซ้ำนี่เบิดละ 3-4 โล
โอ้
นี่โลเดียวก็เบิด
โอ้ ตาย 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 คือเป็นแนวนี้วะ
ซอยนี่ติละจักจาน
โอ้
แต่กี้ไว้เฮ็ดนำก็บ่ทัน
ผมบ่กินเนื้อครับ
นี่หมกไก่ หมกปลาซิว หมกมันบ่กินกับ
จังว่าผม
ตู้เฮ็ดกระด้างก็มีจ้ะ
ว่าพฤหัสนั่นมีงัวสี่ตัวซั่นว่า
แม่น แต่ละมื้อก็มีแต่รถซื่อๆ มีแต่งัวพ่อน้อย น้าไผ่
เออ
กับบ้านอื่น
สร้างเป็น โอ้ อ้าว สู้ๆ แม่ค้า
จ้ะ
เออ